เอ่อ พูดภาษาไทยก่อนแล้วกันนะคะ
ได้เลยค่ะ
ค่ะเอ่อจริงๆเตรียมข้อความมาแบบ หลายวันมากคิดอยู่นานมากว่าจะพูดอะไรแต่ว่า เอ่อพูดแบบพูดจากความรู้สึกตอนนี้เลยดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะแบบไม่ไม่ไม่พูดตามเอ่อสคริปต์แล้ว ก็คือ แอนดี้เป็นคนที่ support เป็นคนที่คอยแบบเป็นแรงผลักดันในทุกมุมค่ะ เอ่อถ้าถ้าให้เล่าเรื่องหนึ่งว่า อะไรที่ อันนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่ค่อนข้างประทับใจนะคะก็คือตอนนั้นไปเที่ยวที่ไต้หวันกันแล้วก็ แอนดี้อ่ะอยากพาเราไปเที่ยวไป ไปปีนเขาไปเหมือนเอ่อปีนผาเพื่อดูว่าธรรมชาติในไต้หวันเป็นยังไงแต่ว่า ทิปเหมือนมีปัญหาเกี่ยวกับหัวเข่าอะไรเงี้ยค่ะก็คือเดินเดินได้ไม่เยอะ แอนดี้แบบ ไม่ไม่ได้ปล่อยให้ทิปนอนรออยู่ที่โรงแรมอะค่ะเขาพาไปซื้อรองเท้าใหม่เพื่อ support ขา ใช่ค่ะก็คือมันทำให้เรารู้สึกว่าผู้ชายคนเนี้ยไม่ว่าจะจะเกิดอะไรขึ้นไม่ว่าทางใดทางหนึ่งเขาก็จะ support เราเสมออะค่ะ ก็เลยรู้สึกว่า เรา เราพร้อมที่จะ ดูแลเขาแล้วก็รักเขาเหมือนที่เขาดูแลเรามาตลอดเช่นกันค่ะ